อย่าหาค้าก็อย่าวิทย์อย่าเลยพี่ เดี๋ยวแค่นั้นว่า ไม่ใช่ป้อมคันมันนุ่มเลย
มันลูกมันใหญ่โอ้น้ำหนักมันหลายพัน
ไปดีนะ
สายมันน้อย
เอาท่อนนี้พี่เน่ง
ถ้าเป็นสายอัพมาดี
พี่เน่งเอานี่ไปลองนะท่อนนี้
หัวยาเลยเนาะ
นี่
ร้อยพี่นะครับ
สายมันหน่อยเกิน
พี่มันรุดไหมเนี่ย ใช่พี่ ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้แหละมันอัพมาแบบ มันถึง
อัพนางก็ยิงจะรุดรุดดาดิ
เนี่ยเว้ยมองไม่เห็นตัวเนี่ยเว้ย
อืม
จะลบนาสวิงตำไข่นะแก
โอ้
ตักนะ
มันยังไม่ขึ้นเห็น
อ่า
นั่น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 
ตัวเลยดิ
ยังไม่ขึ้นเห็นตัวนั่นดิ
อืมมันยังไม่ขึ้นเห็นได้นิดเลยดิ
อืม
ตัวใหญ่ขึ้นนี่
ยังไม่กี่ขึ้นเนี่ย
ตัวใหญ่กว่าตัวนี้
อืม น้ำหนักมันหลาย
มันมองไม่เห็นในการ์ตูนซ้ำดิ
มันโชว์
เจ้ากันไหน
แต่ปลาก็นอกได้ปลาผูได้ไงตาเอกไว้ ทีนี้มันผูปลาได้ไปงาบไปงาบไปไว้
อันนี้ก็อยู่อีกอย่างลึกไม่ใช่นี่ การ์ตูนขึ้นมานะ
อืมโชว์เลย
ตัวใหญ่อยู่ คอยหลุดนะ
อืม
น้องหมด
อืมขนาดมึงดูทันเลยไก่มันยังต่ำอยู่เนาะ แต่ดีขึ้นมันเป็นได้เลย เราดูเขาทำ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ขาว
อ่าพี่
กูจะรีบหนี้แกให้มันลอยปากก่อนมาดิ หายจ้องไว้กันนี่
เด็กเยอะๆ
นั่นนะนั่นนะนั่นนะ
เนี่ย
อืม
เอาได้พี่
เดี๋ยวคือเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยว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 วางวางลงลงเนี่ย
จะหลากเขาเองดอก
เออ
ล้างไว้
นั่นเองเอ๊ะนั่นเองมึงก็ลุ่นไง
ดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง
เอาลูกครับ
โอ้ โอ
ไป้ บังบังได้
อืม
ตายหมาละหนึ่งตัว
อืม
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่เลย
เยอะ
เอ้ยคือจักจักไม่ทันเลยไอ้ห่า
เออ อ้าว
ไปก่อนนะครับนั่นเองนะ
ผลงาน
นั่นเองนะ
อันนั้นเองดานั่นเองไทย
อ่ะไปครับกูไป
นั่นเอง นั่นเองไทยอวดเขาจักหน่อยนี่
เพราะเป็นป่ากันอยู่ตรงนี้
ปวด
ทำไม
ปวดไปเถอะอุ้ย กันก่อน
ก็มันรุดเลยเหรอ
อ๋อนี่เอออ่ะเดี๋ยวอัดวิดีโอเสร็จ
ตัวนั้น